ถ้าพร้อมแล้วพบกับเติ้ล เฟิร์สวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหน่ารักจังเลย โอเค นั่งกันได้เลยค่ะ มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีเติ้ลเฟิร์สวันด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะก่อนอื่นให้แบบว่า say hi ทักทายแฟนๆ แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
โอ้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเติ้ลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับ
เย้ แฟนๆ มารอกันนานมากเลยนะวันนี้อยากมาเจอเติ้ลเฟิร์สวันกันเนาะ
โอ้ยขอบคุณมากๆฮะ
ถ้างั้นถามถึงผลงานก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ากำลังจะมีซีรีส์ด้วย
ครับผม
ใช่ฮะ
ชื่อเรื่องว่า
อ่า ในนั้นเขียนว่าอะไรนะฮะ ใช่ที่ฮะ อ๋อ YouTuber
YouTuber Series
ยูทูบเบอ
Series ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เราเป็นนักแสดงนำเรื่องแรกครับ
ร์ครับ
นี่ไง
ตอนนี้ตอนนี้มี pilot ปล่อยออกไปแล้วใช่
อื
ครับ
ครับ
ม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคร่าวๆได้ไหมคะ spoil นิดนึง
อ่ะเป็นยังไงสิ
เป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ทำตอนแรกอะทำเบื้องหลังมาครับแล้วทีนี้แบบว่าโดนแบบว่าโดนนอกใจแล้วแบบว่าก็เลยแยแยกออกมาทำช่องของตัวเองครับแล้วก็เลยแบบว่าเปิดรับสมัครพนักงาน
อ่า
นี
เปิดรับส่มัครแบบตากล้องอ่า
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเราก็เป็นคนนั้นที่ไปสมัคร
นี่
อ่า
หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องรอติดตามในซีรีส์
นี่
ใช่
ไง
เต็มๆฮะ
ครับ
ครับผมแต่แต่จริงๆ เรากำลังมีซีรีส์ที่กำลังจะ on ในเดือนหน้า
นั่นก็คือ
ใช่ใช่ครับ
เขมจิราต้องรอดครับ
นั่นแน
อ่า
่ ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างยูทูบเบอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบว่ารับบทนำเต็มตัวกันครั้ง
ใช่ใช่ใช่ครับ ฮะ
ครับ
แรกเลยใช่
ครับ
ครับ
ไหมคะ
ผม
ถามความรู้สึกดีกว่า พอจะได้แบบมีซีรีส์ของเราที่เราเป็นแบบตัวนำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โหก็รู้สึกตื่นเต้นครับ จริงๆตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่ได้รู้ว่าแบบต้องเล่นซีรีส์ต้องเป็นนักแสดงอะไรต้องนักแล้วแล้วยิ่งเรื่องนี้ก็ได้เป็นแบบแสดงนำด้วยก็ก็กดดันแต่ว่าเราก็จะพยายามให้เต็มที่กับเรื่องนี้ฮะ
เราเฟิร์สวันล่ะคะ
ครับผมผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าแบบว่าแบบเรื่องเนื้อเรื่องมันแบบว่าน่าสนใจด้วยครับก็เลยแบบว่าอยากอยากเล่นครับแบบรู้สึกแบบน่าน่าจะสนุกดีครับ
นี่ ถามทั้งสองคนดีกว่า มาถึงทุกวันนี้ทำงานด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้โหก็น่าปีกว่าครับเกือบ
น่าจะปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าประมาณเกือบปีครึ่ง
ปีกว่า อ่าถ้างั้นถามว่าเราต้องมีการปรับจูนเข้าหากันเยอะไหมคะ
ใช่ฮะ เข้าหากันยังไหมจริง ๆ เราไม่เคยคุยเรื่องปรับจูนเข้าหากัน เพราะว่าจริง ๆ เราเราเหมือนเราสองคนเป็นคนที่ชอบทำอะไรคล้าย ๆ กัน ชอบทำอะไรแบบหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างเหมือนเหมือนกัน ชอบเที่ยวเหมือนกันชอบร้องเพลง
ค่ะ
ชอบแสดงใน part ทั้ง part การทำงาน แล้วก็ part การใช้ชีวิตมันเป็นมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราแบบคลิกกันก็เลยแบบ
อืม
เข้ากันได้ง่าย อาจจะมีบางเรื่องที่ที่ก็ทำงานด้วยกัน แล้วบางคนก็ลดมาบางคนก็เพิ่มมาเพื่อให้แบบมัน
อืม
balance กันอะไรแบบเนี้ยครับ
โอ้โห ดีจังแสดงว่าไลฟ์สไตล์เราตรงกันแหละ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอย่าง First One นะคะ อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเคมีเราเข้ากันดีจังเลย
ก็ไม่รู้ครับก็รู้รู้สึกแต่แรกเลยว่าแบบน่าน่าจะเข้ากับพี่เติ้ลได้ครับเราพอแบบว่าได้มาแบบเป็น partner กันจริงๆก็ก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ตัดสินใจถูกแล้วแหละที่แบบว่าแบบได้เขามาเป็น partner
ค่ะ นี่ แสดงว่า moment ครั้งแรกที่เห็นหน้ากันอ่ะ
ครับ
ไม่มีแบบคอมเมนต์อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีครับสำหรับเราคือตอนเราเจอเขาครั้งแรกแล้วแบบเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคนที่จะเป็น
<laughs>
partner เรา
อย่างที่บอกเลย buddy ในชีวิตจริง นี่
<laughs> ฮะ
<laughs> นะคะอ่ะตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาค่ะ มีเรื่องไหนที่รู้สึกว่าประทับใจกันและกันเป็นพิเศษไหมอ่ะเฟิร์สวันก่อน
จริงๆก็ประทับใจแทบจะทุกเรื่องเลยครับแบบว่ารู้สึกว่าแบบพี่เติ้ลแบบเป็นคนแบบนิสัยดีครับ
อืม
นิสัยแบบน่ารักครับแบบว่าชอบไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยแบบพี่เติ้ลก็แบบคอย support ตลอดทุกเรื่อง
อืม เป็นสายซับเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่เติ้ลล่ะคะ
อ่าประทับใจเรื่องอะไรใช่ไหมครับจริงๆก็เรื่องการทำงานของเขาแหละฮะแล้วก็การใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่วางแผนดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือการใช้ชีวิตนั่นแหละครับอย่างที่ที่บอกไปก็คือเขาเป็นคนที่ energy สูงมาก
อืม
ครับเวลาทำงานด้วยหรือเวลาแบบไปเที่ยวด้วยไปทำอะไรด้วยกันนะครับมันจะแบบทำให้เราแบบวันวันที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้มี energy ขนาดนั้นมันทำให้เราแบบวันนั้นเราอัพขึ้นมาได้เพราะเขาอะไรเงี้ยใช่เนี่ยแหละ
หรอ ก็ถือว่าเป็นแบบแรงขับเคลื่อนดีๆ energy ดีๆ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ให้เราในวันนั้นเนาะ
ฮะใช่ฮะ
<laughs> เธออย่าทำหน้าแบบก้มกิ่มงั้นสิ ฉันก็เขินตามนะ ตายแล้วอะไปคำถามต่อไปขอตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งฮึบ
<laughs> ฮะ
ครับ
ไม่จริงๆเราแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะอยู่ขึ้นมาปุ๊บถามปั๊บเลยแล้ว
เออ
ทุกคนคือตั้งใจฟังตั้งใจแบบเออ
ตื่นเต้นเนาะ เขาก็อยากรู้เรื่องราวของเราสองคน
ฮะ ครับผม
ครับ
อ่ะถ้างั้นพี่ขอถามหน่อยว่าตั้งแต่เราทำงานมาค่ะ มีช่วงไหนที่เรารู้สึกแบบท้อหรือรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอุปสรรคใหญ่มากๆของเรา แล้วเราผ่านมันมาได้ยังไงบ้าง มีช่วงเวลาที่ท้อไหมคะ
มีไหมผมว่าจริงๆก็มีแหละฮะแบบเราทั้งคู่ก็ทำงานด้วยกันมาปีกว่าเนาะมันก็
อืม
เจอเรื่องอะไรที่แบบมันเรารู้สึกว่านอยบ้างหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรท้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือตัวตัวของน้องเองอะครับน้องจะแบบคอยบอกเราว่าเออคอยถามเราว่าเออทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงอะไรอย่างงี้เราอาจจะเป็นคนที่แบบเออมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเป็น
ค่ะ อืมอืม
เราก็จะคอยช่วยกันคอยแบบคอยแบบอย่างอย่างน้อยเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแบบผ่านเรื่องนี้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เจอคนเดียวมันก็เป็นเราที่เจอด้วยแล้วก็ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็เป็นคนที่แบบจะไม่พยายามคิดลบเราพยายามแบบเออแบบบอกน้องว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แบบมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่
ก็เจอด้วยกันทั้งคู่เนาะ ค่ะ เออ เอาแล้วอย่างนี้เวลาทั้งคู่เจอเรื่องที่แบบกดดันมากๆหรือว่าท้อมากๆอย่างเงี้ยเรามีวิธีการไหนที่แบบทำให้ผ่านเรื่องเหล่านั้นไปได้ไปได้บ้าง
เองก็แบบว่าให้กำลังใจกันเองครับส่วนมากก็จะแบบว่าแบบเออไม่เป็นไรเราแบบว่าทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบสมมุติแบบบางวันอะไรเงี้ยผมแบบ
ค่ะ
ต้องร้องเพลงแล้วผมแบบเสียงไม่ค่อยมีหรือเจ็บคออะไรเงี้ยครับก็แบบว่าก็จะมีพี่เติ้ลเนี่ยแหละคอยแบบบอกว่าแบบเออได้ไม่เป็นไรแบบเชื่อพี่ทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ อ่ามีกิจกรรมอะไรที่ชอบไปทำด้วยกันไหมในวันที่รู้สึกแบบดาวๆอยากแบบไปทำอะไรสนุกๆด้วยกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยครับ
ทำที่ทำด้วยกันเหรอครับถ้าสมมุติเราอยู่สมมุติเราอยู่ด้วยกันเราก็จะแบบร้องเพลงด้วยกันแหละฮะเพราะเราชอบร้องเพลงด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ใช่แล้วไม่งั้นก็อาจจะแบบหาอะไรคุยที่มันแบบทำให้เราไม่ไม่คิดถึงเรื่องเรื่องที่มันแบบเพิ่งเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะแบบส่งผลกระทบต่อแบบจิตใจของเราทั้งคู่อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อืมอืม อาจจะคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไป
ใช่คุยไปเรื่อยแบบหรือ plan ว่าเอ้ยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่นี่กันให้มันแบบมันมีเป้าหมายว่าโอเคเราจะได้ลืมเรื่องนี้เราจะได้แบบไปคิดถึงเรื่องนั้นเราตั้งตั้งแบบเออตั้ง
เออเออ
plan เพื่อจะไปเที่ยวกันอะไรแบบนั้นนะฮะ
ดีจังเลย อย่างนี้ตลอดเส้นทางที่ทำงานด้วยกันมาค่ะปีกว่าๆเกือบปีครึ่งแล้วทั้งคู่เนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากกันและกันบ้างใครก่อนดี
ฮะ ฮะ
เอาผมก่อนก็ได้ครับ
อ่า first one ก่อน
ก็ผมแบบเอาจริงๆอะคือผมมันเป็นคนที่แบบเข้าเข้ามาแบบในวงการก่อนพี่เติ้ลครับแต่ว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบพี่เติ้ลเหมือนแบบมีประสบการณ์มามากกว่าผมแบบเหมือนพอพี่เติ้ลเข้ามาเป็น partner อะไรเงี้ยแบบพี่เติ้ลก็จะคอยแบบสอนหลายๆอย่างครับแบบไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าแบบเออทำอย่างนี้นะแบบทำอย่างนี้สิดีเชื่อพี่อะไรเงี้ยแบบผมก็เชื่อพอแล้วพอทำตามก็แบบเออดีจริงๆอะไรเงี้ยครับก็
อืม ค่ะ ดีจริงๆค่ะ
นั่นแหละฮะครับ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พี่เขาสอนเรามามีเรื่องไหนเขาสอนแล้วเราแป๊กบ้างไหม
มีไหมมีไหม
มีไหม
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยเราเป็นรุ่นพี่ที่ดีมากเลยนะเนี่ย
ภูมิใจนะ
<laughs> นี่ไง
ครับ
แล้วเติ้ลล่ะคะได้เรียนรู้อะไรจาก First One บ้าง
จริงๆเรียนรู้หลายอย่างเลยครับคือด้วยความที่เราก็ใหม่ทั้งคู่อะฮะเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องมาตั้งแต่แรกคือเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันทุกเรื่องอย่างที่อ่ะน้องอาจจะบอกว่าเราคอยสอนนู่นคอยสอนนี้แต่จริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สอนขนาดนั้นเราก็คิดว่าเออเราทำแบบเนี้ยด้วยกันแล้วมันจะดีน้องทำแบบนี้แล้วมันจะดีคือเราก็เรียนรู้จากการทำงานด้วยกันทั้งคู่ใช่ครับแล้วคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากน้องก็มีหลายๆอย่างเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม ค่ะ
เรื่องการร้องเพลงหรือเรื่องแบบคือ energy อย่างที่พูดไปตอนแรกคือเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มี
ค่ะ
energy เยอะขนาดนั้นแล้วเราอาจจะคือน้องด้วยความที่น้องเป็นคนร้องเพลงเพราะมากๆอันนี้คือผมยอมรับเลยว่าน้องคือหนึ่งคนที่สำหรับผมคือเวลาได้ยินเสียงน้องอะมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบมันเหมือนเสียงสวรรค์น่ะ
อืม โอ้โห
คือเราจริงๆนะคือเราไม่เคยเราเราอาจจะเคยฟังหลายคนร้องเพลงแล้วรู้สึกร้องเพลงเพราะแต่เราอะรู้สึกว่าเราชอบแล้วเราก็รักเสียงของน้อง
อื
ใช่มันมันเลยทำให้เราแบบเออเรียนรู้วิธีการร้องหรืออะไรหลายๆอย่างจากน้องใช่ครับ
ม อื มดีจังเลยแล้วอย่างนี้ถ้าให้บอกอืม
ใช่
rate นะลอง rate ดูว่าความเป็น
ฮะ
buddy ของเราเนี่ยมันสนิทกันมากแค่ไหนเช่นถึงขั้นที่แบบมองตารู้ใจเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้า
อ่า
โอ้ยจริงๆจริงๆก็มีนะครับแบบว่าแบบแค่มองตาก็รู้ว่าแบบคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้บอกความสนิทของเรา จริงป่ะ
จริงๆครับ
เช่นเช่น
เช่นเช่น
อ่ะ
ตอนนี้พี่คิดอะไรอยู่
เพื่อน กำลังจะบอกว่าผมจะพูดอะไร กำลังคิดอยู่ไงว่าผมจะพูดอะไร
อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ ใช่ไหม
ก็ใช่ก็ใช่จริงๆนั่นแหละครับอย่างที่น้องพูดว่าเรามองตาก็รู้ใจมันคือคือเรื่องจริงจริงๆคือบางเรื่องเราไม่ต้องพูดกันเราไม่ต้องแบบบอกกันว่าเดี๋ยวจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราแค่มามองตากันเราก็รู้แล้วว่าเออเดี๋ยวทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เคยมี moment ที่แบบเฮ้ยไม่ไหวเหนื่อยแล้วไม่โอเค มองตากันรู้สึกแบบ ไม่ไม่ได้แล้ว แล้วพี่เติ้ลเข้าไป
ไม่
support อย่างเงี้ยมีปะคะ
อ่าจริงๆคือเราจะมองเขาออกแหละในบางทีที่เขาแบบอาจจะไม่โอเคเรารู้สึกหน่อยคือแค่เรามองเขาเราก็รู้แล้วว่าโอเคใช่ว่าเขาไม่โอเคตอนนี้ใช่แล้วเราก็เข้าไปถามแล้วว่าเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับอืม
อืม รู้แล้วเนาะ ค่ะ อื มนี่เห็นไหมเขาเป็น
ฮะ
buddy กันในชีวิตจริงนะทุกคน ฝั่งนู้นคิดว่าเอ๊ะเป็นพี่น้องหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ พี่น้องก็ใช่ก็คือเป็นทุกอย่างให้กันและกันแหละถ้าให้พี่พูดนะ
ฮะ
ถ้างั้นมาถึงแฮชแท็กนี้บ้างดีกว่าแฮชแท็กเติ้ล เฟิร์สวัน ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นที่รักของแฟนๆ ในมุมของทั้งคู่คิดว่าอะไรที่ทำให้แบบแฮชแท็กนี้มันเกิดแบบถูกใจทุกคนขึ้นมาแบบนี้ นี่ <laughs> แฮชแท็กเติ้ลเฟิร์สวัน
ลืมคำถามหรือเปล่า อ่าไหนสิ
แฮชแท็กเติ้ลเฟิร์สวันเหรอครับ
ค่ะ
คำถามคืออะไรใช่ไหม
อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดพลังเหล่านี้ขึ้นมา
อ่า อ่าพี่ก่อนก็ได้ผมว่าเป็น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 ความรักที่ทุกคนมอบให้เราแหละครับแบบทุกคนอยากแชร์
ค่ะ
moment อยากแชร์แบบความรู้สึกผ่านแฮชแท็กนี้ซึ่งแฮชแท็กเนี้ยเป็นแฮชแท็กที่เราสองคนอ่ะเข้าทุกวัน
จริงป่ะ
จริงๆฮะ
เข้าไปส่องทุกวัน
ผมเข้าทุกวัน
นี่ไงแฟนๆ
ต่อให้มันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้น <laughs> ผมก็จะเข้าไปส่อง
เออเออจริงๆมันเหมือนเป็นแหล่งพลังของเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะ ใช่ใช่ใช่ครับใช่มันก็คือแบบอย่างเราเราเราอาจจะมีช่วงที่ท้อหรือแบบช่วงที่แบบเออ
ใช่ไหมคะ
แบบมันมันอาจจะนอยหรืออะไรเราเข้าไปส่องมันก็มีคนแบบ แบบว่าคือมันยังมีคนรักเราอยู่
อืม
ใช่ใช่ซึ่งเราก็เข้าไปแบบรับ energy ดีๆใช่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 
เนาะเป็นกำลังใจให้เราได้ในวันนั้น First One มีอะไรอยากเสริมไหมคะ
คำถามคืออะไรนะครับ
<laughs> เห็นไหมล่ะ
หนูคิดว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้แฮชแท็กเนี้ยมันมีพลังขึ้นมา มีคนเข้าไปเล่นไปสนุกไปโพสต์กันเยอะมาก
อ่าก็น่าจะน่าจะเป็นแบบว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับเพราะว่าถ้าแบบ
อืม
เข้าไปแล้วแบบไม่มีใครโพสต์มันก็จะไม่มีแบบอันนี้ไง ครับ
จริง
ใช่ครับ
ใช่อย่างวันนี้เดี๋ยวก็มีโพสต์แล้วเนาะใช่ไหมเติ้ล
ครับผม
First One X Praew Talk สองพันยี่สิบห้านี่คิดให้เลย
เออ ครับผม
ครับ
<laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นก็เข้าไปดูความประทับใจด้วยกันได้ คราวนี้ถามถึง plan ในอนาคตบ้างดีกว่า เป้าหมายต่อจากนี้ของเติ้ลและ First One ในฐานะนักแสดงและในฐานะที่เป็น
ฮะ
buddy กันด้วย เป้าหมายของเราเป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายอ่ะมีเป้าหมายไหมมีเป้าหมายไหมจ๊ะ
มีครับก็อยากก็อยากเล่นซีรีส์กับพี่เติ้ลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าอยากอยากมีคอนเสิร์ตด้วยกันครับ
อ่ามีสิทธิ์ไหมคะ มีวางแผนไว้บ้างหรือยัง
Plan อะยังไม่มีครับแต่ว่าคิดว่าในอนาคตก็ก็อยากมีทั้งคู่แหละฮะ
อุ๊ย ค่ะ
ใช่
ใช่คือเราก็ตั้งเป้าหมายว่าโอเคในในในอนาคตอันใกล้เราก็อาจจะอยากอยากจะประสบความสำเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้แบบ
ครับ
ค่ะ
อ่ามีคนรู้จักเรามากขึ้น มีคนรักเรามากขึ้นใช่เพื่อเราจะได้ต่อยอดในสิ่งเนี้ยเพื่อทำอะไรในหลาย
อืม อืม
ๆ อย่างในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่น้องบอกเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ ๆ อะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูผลงานต่างๆ ได้ แต่ว่าตอนนี้ซีรีส์อ่ะมีให้ติดตามกันอยู่แล้วแหละ
อ่าครับผม
ครับผม
เนาะ ที่เหลือก็อาจจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าเรื่องของเพลงตามมาก็ได้เพราะว่าน้องเสียงน้องก็คือเสียง
อ่า เสียงสวรรค์คือ
นั่นไงเห็นไหม
เอาจริงๆนะผมอะตั้งตารอซิงเกิลสองของน้องมากใช่เพราะตอนนี้น้องมีซิงเกิลไปแล้วหนึ่งเพลงใช่แล้วเราก็รอว่าเมื่อไหร่น้องแบบจะมีซิงเกิลสองออกมาให้แบบทุกคนได้ฟัง
นี่ ค่ะ มีสิทธิ์ไหมใกล้ยัง อุ๊ย <laughs> สายตากุ้มกิ่มอีกแล้ว
อันเนี้ยรอผมรอเพลงพี่เติ้ลก่อนพี่เติ้ลก็ร้องเพราะขนาดนี้จะไม่มีเพลงได้ไงล่ะ
นี่
นี่มองกล้องแล้วบอกพี่ออฟ
<laughs>
พี่ออฟครับเพลงพี่เติ้ลเมื่อไหร่จะมาครับ
<laughs>
เยี่ยมเลย เดี๋ยวมาแน่นอน พอพูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมาเร็วนี้แน่นอนนะคะอ่ะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอก
โอ้ยสาธุฮะ
buddy ของเราไหมในวันนี้
มีอะไรไหมครับ
เฟิร์สวันก่อนไหมเฟิร์สวันมีอะไรอยากบอกเติ้
<laughs>
ได้ครับ
ลเปล่า
ก็ก่อนอื่นเลยก็อยากขอบคุณพี่เติ้ลครับที่มาอยู่ตรงนี้แบบด้วยกันกับผมครับ
อืม
ถ้าถ้าไม่มีพี่เติ้ลผมก็ไม่ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไงแต่ว่าที่ผมแบบ happy แบบก็ก็เพราะพี่เติ้ลเข้ามานั่นแหละ
โอ
ครับผม้ใช่ครับ
ยน่ารักมาก พี่เติ้ลล่ะคะ
ผมอะเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดอะไรซึ้งๆเพราะเดี๋ยวแบบมันร้องไห้อะไรเงี้ยใช่จริงๆ
โอ้ย สักหน่อยสักหน่อย
ก็ก็ขอบคุณน้องเหมือนกันครับที่ที่มาอยู่ตรงนี้แบบอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันคือมันมันคือแบบมันคือพลังงานดีๆที่แบบอยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ก็ก็คือเราจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดที่แบบจะพาน้องไปให้ได้ไกลที่สุดตามเป้าหมายที่แบบเราเราอยากทำมันใช่ครับก็ขอบคุณมากๆที่น้องอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อืม อืม น่ารักมาก ๆ จับมือเดินไปด้วยกันเนาะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ค่ะ ให้กับเติ้ลและเฟิร์สวันด้ว
ขอบคุณฮะ
ย
ขอบคุณครับ
แน่นอนว่าทั้งสองคนมาขนาดนี้แล้วอ่ะ เราจะไม่ฟังเสียงสวรรค์ได้หรอ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเตรียมตัวข้างเวทีก่อน
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะวันนี้ก็มาแชร์เรื่องราวดี
ขอบคุณฮะ
ๆ อย่างที่ทุกคนบอกไปว่า เป็น buddy กันในชีวิตจริงนะคะก็จะมี moment น่ารักน่ารักต่าง ๆ มากมาย และที่สำคัญซีรีส์ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ยังไงรอติดตามผลงานของน้อง ๆ ได้เลย แล้ววันนี้นะคะเราจะได้ยินเสียงสวรรค์นี้ ไปพร้อม ๆ กัน เป็นการปิดท้ายงาน Praew Talk สองพันยี่สิบห้า ของเราได้แบบอิ่มเอมใจมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นทิชาขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ถ่ายภาพถ่ายคลิปความประทับใจไว้ ลงในโซเชียลของตัวเองติดแฮชแท็กให้เราสักนิดนึงนะคะ Praew Talk สองพันยี่สิบห้า ถ้าใครไม่ชัวร์ว่า Praew Talk สะกดยังไงเป็นแบบนี้เลยนะ อยู่ด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ P R A E W T A L K แล้วก็ สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้พร้อมนะทุกคนตั้งค่าวิดีโอแล้วเรียบร้อยนะ เอาแล้วนะ มาค่ะ ถ้างั้นเรามาฟังเสียงสวรรค์ของเติ้ลและ เฟิร์สวัน กันเลยค่ะ
เออ ได้ร้องเพลงกลาง centralwOrld ละ
เอออ่าครับ
ครับผม
อ่ะทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะ แต่เพลงอะไรยังไม่รู้ว่าสิ
รู้แหละพี่ว่าทุกคนเดาออก
อ้าวเหรอ
จริง เราร้องอยู่ไม่กี่เพลง
อ่ะพี่เติ้ลเดี๋ยว
<laughs> ไม่เดี๋ยวพูดอะไรนิดนึง ขอพูดอะไรนิดเดียวเดี๋ยวร้อง ก็เดี๋ยวเพลงใหม่อ่ะ เดี๋ยวรอเข็ม on แล้วเดี๋ยวจะได้ทุกคนจะได้ฟังเพลงใหม่
เอ้ ยจะดีเหรอ
ได้เลยฮะ
เธอถามว่ารักเท่าไรบอกเลยว่าตอบยากสุดๆเพราะรักที่มีให้เธอใหญ่โตยิ่งกว่ามหาสมุทร Every day every night รู้แค่ว่าใจมัน missing you ช่วยฉันได้ช่วยฉันได้เลยเธอก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์
เท่าที่ฉันรู้สึกคงไม่อาจจะพูดไปเหมือนเพลงที่บอกว่าพูดไม่เก่งแต่ว่ารักหมดใจความรู้สึกพิเศษที่ไม่เคยจะให้ใคร
ไม่อยากจะพูดไป แต่ว่ารักหมดใจ ให้ใคร
แบบว่าสิ่งที่เกิดก็ไม่รู้จะเรียกไง
เอ้ Baby you're my sky and let me be your sky ฉันก็รู้แค่นี้ว่ามีแต่เธอเท่านั้นพร้อมกัน You my only one ที่รักครับ
ที่รักครับ
อ่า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  only you ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับคำเดียวที่อยู่ในใจคำเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับอ่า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 ที่รักครับอ่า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  only you อ่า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 ที่รักครับอ่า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 พร้อมกันได้ไหม Whatever you do เธอคงจะไม่รู้ว่าน่ารักเท่าไร Whatever you are มันไม่ธรรมดาก็เธอไม่เหมือนใคร You make me fall in love ไม่มีคนร้องเลย You my only one ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับคำเดียวที่อยู่ในใจคนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are my ที่รักครับ Baby you're my sky and let me be your sky ฉันก็รู้แค่นี้ว่ามีแค่เธอเท่านั้น You my only one ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับอ่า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  only you
ที่รักครับ
คำเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใคร แค่นี้คงพอเข้าใจ You are my ที่รักครับอ่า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 ที่รักครับอ่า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  only you
ที่รักครับอ่าอ่า อ่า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 
ที่รักครับ
อ่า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 ที่รักครับ
พร้อมกันได้ไหมจ๊ะ ที่รักครับ
ขอเสียงดังๆให้กับเติ้ลเฟิร์สวันค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอับคุ
บ
ับ
ณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยอ่ะสุดท้ายนี้หนูฝากเอ่อช่องทางการติดตามไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ทั้งอ่าฝากก่อนได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผมก็ตอนนี้ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดก่อนครับผม
ได้เลยค่ะ
นี่ใกล้ใกล้แล้วครับ อี พี อี พี ศูนย์อ่าเรียกว่าอะไรดี ดู อี พี หนึ่งพร้อมกันแล้วกันครับ
มีมีใครมีใครได้บัตรแล้วมั้งฮะตรงนี้
วันที่สาม
โอ้
นี
โอ้
ว้า
่
หลายคนเลย
วเจอกันนะฮะเจอกันนะฮะ
ได้ครับแล้วก็ อี พี หนึ่งแบบเต็มๆวันที่เก้านี้สิงหาครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางการติดตามก็ขอฝาก
แล้ว
IG IG first one จุด ดับเบิลยู เอ็น เค ครับ
ครับผม
แล้วก็ขอฝากแบบว่าดูมันดีทีวีทุกช่องทางเลยครับ
อ่า ได้เลยค่ะ ของเติ้ลล่ะคะ
ครับผมก็ IG X นะครับเหมือนกันเลยครับเติ้ล underscore เอ็ม ที เอ็ม นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากคร
ได้เลัย
บ
วันนี้ขอบคุณเติ้ลเฟิร์สวันมาก
ขอบคุณครับ
ๆ เลย ขอเสียงกรึงเอ่อกรี๊ดดังๆหนึ่งทีได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้องน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ